ไปหัดมาใหม่ เฮ้ยมันชุบเพื่อนหลังรถคันเขียวยืนหน่อยยืน
ชุบอยู่ตรงรถเขียว
เฮ้ยมึงอย่า
ไปหัดมาใหม่
มัน
ขโมยเพื่อนเยอะๆเพื่อนโฟกัสเยอะ
โฟกัสเคสตก
คิวโกคิวโก คิวโก คิวโกไม่เห็นไม่เห็นไอ้เหี้ย กิ้งก่าแกมาลูน
ไม่เขากำลัง
หนึ่งเออไหมเออดิต้องเออดิ จานจานห่อช้าปะเนี่ย ไปแล้ว
เออแล้วฮู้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 
ในที่ที่เราได้เปรียบครับปืนเล่นไม่ได้
ไม่ไหวจะด่า
จบสตอรี่สัญญกรรมหนีก็ไม่เอาในสัตว์
โอ้โหไม่มีหรอกครับพี่
โอ้ยหน้าอย่างมันไม่น่าศัลยกรรมอ่ะดูดิแค่เบ้าหน้าเดียวทั้งแก๊งอ่ะ
เอ้ยรีบรีบ
มันยังไม่ไม่ตอบ
รีบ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 อย่าหาพูด31เราก็เยอะ31เราก็เยอะ
เอาไง
ไม่ใช่หรอโอ้โหสภาพแก๊งเรา อ๋อ
ไม่แต่ฝีมือมึงกากจัดเลยฝีมือไม่เท่ากูอ่ะหน้าเหมือนกูแต่ฝีมือไม่เท่ากูอ่ะไอ้เหี้ย
พี่หนน30
นะ
เอาเฮียอะไรยังไม่ถึง
หน้าเหรอ
นึกว่าอายุตอนแรกคิดว่าอายุเลยบอกพี่เมย์
เฮ้ยโอ้โห
อ้าว
ห่างก็อยู่ว่าหน้าเหรอถนนรีบอ่ะพูดถึงเรื่องอายุพี่ติดติดมีกู
ออกดิออกดิเดี๋ยวมาเล่นรถเดี๋ยวมาเล่นรถเดี๋ยวมาเล่นรถออกดิออกจากบ้านมาดิออกจากบ้านมาดิ นี่คือกูขออะไรเขาทำให้กูหมดทุกอย่างอ่ะ
ไม่เหรอไปเล่นรถเหรอ
บอกเล่นรถ
ไม่ว่าใจแกใจแกอยากให้มันแบบก็ยอมรับตัวเองอ่ะยอมรับจุดของตัวเองอ่ะเก็ตปะ
ไม่เขาก็รักสูตรเขาแต่พวกแค่นั้นทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
โฟกัสทำเสีย
ไปเล่นกันไปเล่นกันไปเฮ้ยไม่ดีตรงนี้เอาไม่ดีไม่ดี
ไกลบ้านมาหน่อยไกลบ้าน
มันจะใช้รถมันจะเล่นรถนะเว้ยมันเล่นรถมันอุ้มศพเข้าไปในบ้านนะ
พี่ระวังบนเขาระวังพลาดนะบนเขาอ่ะเล่นบนเขา
ไกลหน่อยมันเนิน
มาถนนนี้มาถนนได้ปะพี่
รถขึ้นรถ
ไม้มันเยอะเดี๋ยวจะลองพลาด
19ครับ19
ไม่อยากเล่นใกล้บ้านมันเลยอ่ะเสียง
ใช่อันนี้จริง
19
ไม่เราไปเซ็ตที่เราแชร์รถให้เขาเลยไหมล่ะเพราะเขาแชร์ให้เราก่อนอ่ะ
โฟโต้ไปหามันดิตรงโฟโต้ไปหาดิเดี๋ยวไปเซ็ตไป
เดี๋ยวแชร์ให้เขา
ไปเล่น
มา
มาตามมา
นี่ไม่เขาเอ็ดมินเลยปะ
ไปเล่นหน้าคุกดีกว่าโล่งๆโล่งๆเลยหน้าคุกโล่งๆเลย เล่นหน้าคุกเนี่ยมันออกได้หลายทางมันเล่นมันขับเข้าไปในเมืองก็ได้ไงขับไปไหนก็ได้ไงในคุกกับเวลาเราได้อะ
เอาแล้วนะจะมากันยัง
ฮะสุภาพ
ผมตบเช้าตบเย็น
ข้างหลังไอ้ฟังมาละข้างหลังข้างหลังข้างหลังเห็นไหม
เห็นแล้ว
ข้างหลังเห็นไหม
โฟกัส
ข้างหลังมาแล้วบอสมันมาแล้ว
มันมาจากฝั่งซ้ายมาจากฝั่งซ้าย
อยู่ดาวเทียมดาวเทียมดาวเทียมอยู่ดาวเทียมอยู่ดาวเทียม
ที่ลงไปก่อนแข็งๆนะไม้เอาไหนพี่
มาหันหน้าชนเลย
ไปท้ายละ
เอาหน่อยเว้ย
เดี๋ยวสวยเฮียดังๆนะเว้ยขอเลย
โอ้ยจะเล่นนะชุบกัดกันด้วย
ลืมอุ้มฝั่งเขาไปที่แล้วคือแบบ
เพื่อนเยอะๆนะขอแค่นี้แหละ
เพื่อนเยอะพอพี่นอนมาแล้วพูดกันหน่อย
มันกำลังมูฟมานะจะมาแล้ว
โฟกัสไม้
มาแล้วนะมาแล้วนะ
ไปท้ายเลยพี่
เห็นในสายตาแล้ว
เข้าสายตามาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่ารออย่ารอเดี๋ยวโดนเล่นอย่ารอโฟกัส
อย่ารอ
มาแล้ว
อีตอนเลยอีตอนก่อนเลยอีตอนก่อนเลยเคสอีตอนเคสอีตอน
ตอนอีตอนอีตอน
อีตอนนั่งสี่เรื่องยิงตกใครยิงตกบอกด้วยนะยิงตกบอกด้วยนะนั่งสี่ใช่ป่ะนั่งสี่
ตอนนั่งสี่
ตอนนี้โฟกัสอีตอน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  บัมเป็นกรุ๊ปไว้บัมเป็นกรุ๊ปไว้อีตอนคันเดียวเลยเคสนอกนั้นปล่อยให้ปืนยิง
เฮ้ยว้าว
สามอยู่หลังไฟเล่นปืนสามสามปืนสามสามปืนสาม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 มีปืนใช่ป่ะ
เพื่อนเราล้มเพื่อนเราล้มเพื่อนเราหล่น
เพื่อนเราล้มนะ
มาเอาเพื่อนขึ้นมาเอาเพื่อนขึ้นมาจอดรับเพื่อนจอดรับเพื่อน
พี่หม่องไล่33หน่อย
เยอะนะพี่
ภาพคุณคุณป่ะ
แพ้เยอะนะ
ตรงไหนพี่โต
ภาพคุณคุณอ่ะ
กูลงกูลงกูลง
มันตกมันตกนะมันตกนะมันตก
เยอะเยอะเยอะ
ล่วงเยอะล่วงเยอะ
เอาไอ้เหี้ยมีกูหาย
ไม่ค่อยเล่นนะเพื่อน
ลงไปดิ
วิพี่คิมก็แคสค่อยๆเล่นนะทุกคนค่อยๆค่อยๆเล่นนะเพื่อนแคสเยอะ
การเป็นโซนไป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 ค่อยๆกลืนค่อยๆกลืน
โฟกัสโฟกัสปืนโฟกัสปืนกูไม่ได้ปืนนะกูไม่ได้ปืนนะกูไม่ได้ปืนนะ
ไม่ติดปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
อุ้มด้วยอุ้มด้วยอุ้มกักด้วยอุ้มกัก
ดันมาข้างหน้าหน่อย
ไปเลยดันขึ้นไปอุ้มไม่ติดดันขึ้นไปอุ้มไม่ติดดันขึ้นไป
ชุบเพื่อนไป
เฮ้ยปล่อยหน่อยอุ้มมันไข่ไม่ติดเลยเฮีย
ไหวคิวจัดเริ่มบางแล้วไอ้เหี้ย
พี่หลังอยู่ข้างหลังเห็นไหมนั่นน่ะ
ตบหน่อยตบหน่อยไม่ได้
ล้มล้มนะผมล้มนะผมล้ม
กันหน่อยพี่ง้อพี่ง้อกันหน่อยพี่
พี่ลำอยู่ข้างหลังอ่ะพี่ซอยเห็นไหม ดันไปดันไป
เคเสียงหน่อยอุ้มศพด้วยอุ้มศพด้วย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
โอเคโอเคเล่นเล่นเล่น หลังเข้าไอ้ฉลามล้มอุ้มฉลามไว้อุ้มฉลามไว้
โดนยิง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 
เร็ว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 
เขาชมอยู่ค่ะครบหน่อยนะครบหน่อยนะยื้อไว้ยื้อไว้
โดนยิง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 เร็วเร็วยิงตัวนี้ดิ
สูงเกี้ยอะไรบ้าง
ชุบหน่อย
กลับมาเล่นรวมกันแล้ว
ไปหัดมาใหม่
กูแคสกันเยอะครับ
ไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย
ล้มอยู่ล้มอยู่ล้มอยู่
เค
เพื่อนเดียวเพื่อนเดียวเพื่อนเดียวเพื่อน
ก่อนอุ้มศพมันนี่มึงดูเพื่อนก่อนแม่มึงดูเพื่อนก่อน
เพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเพื่อนก่อน
มึงชูเพื่อนก่อนนะมึงชูเพื่อนก่อน
มึงดูเพื่อนก่อน
เกดไม่ต้องอุ้มศพเขาเยอะเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน
เฮ้ยมันชุบเพื่อนหลังรถคันเขียวยืนหน่อยยืนยืนยืน
ชุบอยู่ตรงรถเขียว
เฮ้ยมึงอย่า
ไปหัดมาใหม่
เพื่อนโฟกัสเยอะ
ใครว่างอุ้มศพเขาไปทิ้งเลย
ไอ้สัตว์กูงงแก๊งกูบางเหี้ยอะไรมึงฮะไอ้เหี้ยตัวแจ
พอเราไม่ต้องยิงเราไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วคนนี้
รอเขาลงมารอเขาลงมารอเขาลงมา
ไอ้เหี้ยนี่โง่อีกคน
เข้าวอเข้าวอเพื่อนเข้าวอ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 
ไอ้หนอนหนอนมันมีศพหนึ่งอยู่ตรงนู้นมันมีศพหนึ่งอยู่ตรงนู้น
ไปบ้านเขาวอไปบ้าน
เฮ้ยมาเอาศพหนึ่งตรงนี้หน่อยใครมาคนหนึ่ง
ไหนวะ
เอาศพเอาศพไปดิ
มารวมดิมารวมดิ
ไอ้กลวยกลวยกลวยขึ้นมากูก่อนขึ้นมากูก่อน
รถเราอยู่นู่นป่ะนู่น
ไม่ตอนแรกโดนว่านี้ไม่
ไหนอะศพไหนอะ
ในป่าเนี่ยในป่าเนี่ยตรงนี้
ตาเอ๋แอบอยู่ไหน
ขึ้นมา
เจอละเจอละเจอละ
กดวอลบอสกดวอล
นับศพครับ
มานะมาครบห้าดิมาครบห้าดิเร็ว
อันนี้ครบแล้ว
มากูใหม่
9 9เอาโอเคมา
19ศพโอเคครับ
มารวมนับมารวมนับ
ถุงห่ออยู่
ไอ้ปืนไปไหน
โอ้กดบอลแล้ว
ไม่อีตอนอ่ะมันอีตอนเอาไปอีตอนเอาไป
ไอตอนจอดอยู่นู่นน่ะตายหมดอะไรนะ
อีตอนมันตายอีตอนมัน
ตายแล้วใช่โอเค
ถุงห่อ
มันตาย
ตัวให้ห่อ
มีเลยมานับหนึ่งสอง
เนี่ยไอตัวที่คิวอ่ะอีตอนไอตัวที่คิวอ่ะอีตอน มีวาง
โอเคโอเค
เฮ้ยแคสป่าวะ
ดับฝันจัดไอ้เหี้ย
ไม่เมื่อกี้มันอันนี้เว้ยเมื่อกี้บอส
ไปแล้วไอคนนี้ไม่ได้อุ้มคนนี้ไม่ได้อุ้มคนนี้ไม่ได้อุ้ม
อยู่กับรถนะ
รอบ้านคนนี้ไม่ได้อุ้มรอบ้านรอเซ็ตของให้เพื่อนเตรียมน้ำมันเตรียมเงินเตรียมอะไรให้พร้อมใครที่ไม่ได้อุ้มมาเอาศพกับกูดิมาเอาศพกูดิ
มาพี่
ให้ขับลากเหรอล่ะ
อาจารย์อยู่ไหนลากเลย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 
A few moments later.
ไม่ถึง5 นาทีออกคุกไปบ้านนะเล่นแบบ5 พยัคฆ์เข้าใจป่ะแล้วศพอยู่ไหนไอหออยู่ไหน มาซัมเมอร์กำลังมา
ไปกำลังไป
แล้วทีนี้ใครอยู่ตรงไหนมึงมาบ้านให้หมดเลยมา
ในคุกเกือบ10 คนอยู่ในคุกเกือบ10 คนเลยฟังก่อนเจอตำรวจกลางทางนะกำลังลากไปบ้าน
ไหนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวรอให้
หน้าสุขุมรอตัดเลยประ
โอ้ยมันปั๊มลงสัตว์
พุ่งเข้ามาเลยนะซัมเมอร์เดี๋ยวมีคนเปิดตัวรอได้
จะออกคุกว่ะคุณพี่ผมออกแล้วเด้อ
จะออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้ว มาดักหน้าคุกเหรอ
เยอะมากเยอะมาก
ยากแล้วทั้งนั้น
2 นาทีเว้ยอีก2 นาที
เราเอานี่คือจบเว้ยเอาซัมเมอร์ก่อนเอาซัมเมอร์
มาโฉบได้ป่ะมาโฉบมันมีปืนป่ะหน้าคุกอ่ะ
ไม่เห็นเยอะแต่ไม่เห็นไม่ต้องโฉบไม่ต้องโฉบไม่ต้องโฉบ
ฟังโฟกัสแค่เคสผมพอ
คิวโกคิวโก
20
คิวโก คิวโกไม่เห็นไม่เห็นไอ้เหี้ยไอ้
ใช่เดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวคุย
กิ้งก่าแกมาลูน
นี่คืออะไร20อะไร
เฮ้ยลบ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 โอ้ยลบตกไอ้เหี้ย ขึ้นคืนขึ้นคืนขึ้นคืน
ประมาณ1-2 นาที
เล่นบ้านเลย
ระเบิดประตูก็ครบเลย
ถึงบ้านแล้วครับเตรียมหน่อยเตรียมหน่อยจะถึงแล้วไม่มีตำรวจนะจะเซ็ตรอเลย เอามาเลย
กำลังไปบ้าน
เอารถไปจอด
นาทีอ่ะไม่เกิน
ดูให้ตายได้อยู่ดูฟ้าตาย
ดูตายแล้วดูตายแล้วพี่อยู่หน้าคุกผมดูอยู่หน้าคุกอยู่
พอผ่านหน้าบ้านเข้าเมืองเร็วมาก
นิดเดียวเองอ่ะมันไม่ถึง5 นาทีอ่ะ
พอเพิ่งสวนตกไป
มาเลยถึงบ้านมันก็จบแล้วถึงบ้านก็จบแล้วทุกอย่างจบเลย
ถึงแล้วถึงแล้ว
อ้าว
ไว้ ติดบ้านเข้าบ้าน
ตั้มให้
เอา ล็อกไปไว้ชั้น2แล้วไว้
กิ้งก่าธรรมนูญ
นั้นอ่ะยังไงก็ไม่ทันปล่อยแม่งเข้าไปเลย
ยะลูกซอง ไอ้ยะลูกซอง
ไว้
กายกรรมนูน กิ้งก่ากรรมนูนเอาหน่อยเว้ยกิ้งก่ากรรมนูน กิ้งก่ากรรมนูน
เป็นไงข้างนอกเป็นไงไอ้ใคร
เคลียร์กูรอเซ็นให้อยู่
ซอคิมไฮชออีก1 นาที
เฮ้ยเฮียรถนี่
แล้วจะแล้วนิดเดียว
รถติดรถติด
ส่งศพไอเด็กเชี่ยนี่ไหนมา
รถติด
อะไอ้นั่นเหรอไอ้ตัวแหลมเหรอ
10 วิ10 วิ
ยิงได้ไหมยิงได้ไหมยิงให้พี่ ไม่เขากำลัง
หนึ่งไปดิต้องดิ จานจานห่อช้าปะเนี่ย
ไปแล้ว
แล้วฮู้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  กิงกาแกมารูน ไอ้เหี้ยกิงกาแกมารูน กิงกาแกมารูนเจอกิ้งก่าแคมารูนดิเอาดิเอาให้อ่ะ
คามือไป
เหี้ยกิ้งก่าแคมารูนยื้อมายื้อตรงนี้แบบเป็น 10-20 นาทีอ่ะ
เคสคามือเท่าไหร่บ้างนะพี่
เหี้ยกูโดนเคสคามือ เอ้ยทุกคนฝากด้วย sub bit ต้องมาแล้ว sub bit ไม่มาเลยอ่ะ ฝากกด sub ฝากส่ง bit ด้วยนะครับทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้ ผมด้วยและ KS ชนะแล้วเราทำสำเร็จ เจอกูกิ้งก่าแคมารูน